สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MaNeko Hobby กับเกม Gundam Extreme Versus นะฮะ โอเค วันนี้เราจะเอาตัว เฮ้ย Turn A ก็น่าใช้นะ Turn A ดีกว่า มา จัดไป
ターン A の風が吹く。
1C 1D 1D แม่งยาก เอา 1C ก็แล้วกัน อ่ะ วันนี้ 1C ครับ มา ดูยังไม่จบนะภาคนี้เคยอ่านแค่มังงะนะ โอเค ลุยครับ คนที่พากย์เสียง Turn X ก็คนเดียวกับที่พากย์ DO นะฮะ จำชื่อเขาไม่ได้ จำได้แต่เสียง
僕は黒歴史を止めるために
ทำไมตัวเอกมันต้องถอดเสื้อด้วยวะนักบิน
真っ向勝負だというのか。真っ向勝負だというのか。
อ่ะลุย อุ๊ยอุ๊ยมันใช้ผมก็จำไม่ได้มันใช้โซ่ฟาดเหรอ
倒します。そこ行け。
เฮ้ยโดนเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งยังงงกับท่าอยู่ใจเย็นดิโอ้โหเฮ้ยไอ้นั่นมันเอสองนี่ว่ากับเซฮาร์โดอาเซมิมันคืออาเซมิโอ้ยใจเย็นยังโอเค
気をつけてください。
โอ้โหใครยิงวะเพื่อนเราเหรอ
遅い。ホワイトドール
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผม
やりすぎたのか。
เฮ้ยอันนี้มันยิงนิวเคลียร์ป่ะวะ
君は危険すぎる存在と分かった。
あれが
อันนี้จะใช้นิวเคลียร์ป่ะ
ガンダムか。
กดสี่เหลี่ยมค้าง
これから先の時代には必要ない。
นะ อ๋อไม่ใช่อะอ๋ออันนี้ปืน beam มันไรเฟิล
逃げられはしない。
แต่ว่าชาร์จแล้วมันจะยิงแรง
そこ。
แจ๋วแจ๋วโอเค
ありがとう。
อ๋อมี support ด้วย
まさか核爆発。これは
อุ้ย
ただの爆発じゃありませんよ。
エイジシステムとエグザ DB を得たことで、エデンへの夢はより正しきものとなった。
真っ向勝負だというのか。ターン A でも持つのかこれ。
เอ้ย
叩き切る。
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยใจเย็นเด้
無駄だ。
เอาไปนี่โดนอุ้ยแม่งมีสวน
倒します。
อุ้ยเฮ้ยอะไรอะโอ้โหอัดตูดหัว
左から来た。
当てる。
มี support ช่วยฮะ
滅殺する。
教えてもらった通りに。ターン A でも持つのかこれ。
終わらせること。それが私のここ。
โอเค <laughs> เอ้ยมันไม่มีท่าที่ว่าปล่อยปาระเบิดนิวเคลียร์วะมันน่าจะมีนะ
戦いの歴史は
ผมว่ามันมีอยู่
繰り返させ。
โอเคฉากต่อไปครับ อันนี้เจอกับ อะไรเอ่ยดีกว่า เจอแก๊งเซต้าเหรอ
僕は黒歴史を止めるために戦います。ごめんなさい。最大出力で発射します。
ไปก่อนโอ้ไม่โดนฮะ
真っ向勝負だというのか。真っ向勝負。ターン A でも持つのかこれ。
โอ้ยอันนี้สามเหลี่ยมชาร์จได้
成仏してくださいよ。
เฮ้ย ขอลองท่าสักหน่อย
全員へ
อ๋อนี่ไงปานิวเคลียร์
核を使います。
นี่แต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวฮะ ไม่มี reload ให้เราใหม่ด้วย
あんな爆発で生き延びられるわけない。
โอเคกดสามเหลี่ยมค้างไว้แล้วก็ชาร์จนะ
ここはジャンク屋ギルドの島だ。
最大出力で
อันนี้โอเคอยู่
これ以上戦闘を続けるんなら
真っ向勝負だというのか。
俺が相手になってやる。
โอเคมี support ช่วย support มี reload ให้ อุ้ยอุ้ยไม่ถึงโซ่มันไม่ถึง Red Dragon
真っ向勝負だというのか。
ค่ามันก็เยอะอยู่นะโอเค
ありがとう。
黒歴史にされたらこっちは商売上がったりだからな。どうだこの
มาเด็กเข้ามาเอ้ยมาดินี่สวน
環境を考
ไอ้ทีนึงอุ้ย
えターン A でも持つのかこれ。ごめんなさい。
กะผิด โอ้ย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 
これはただの爆発じゃありませんよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนชุดใหญ่เลย
遅い。
เฮ้ยโอ้ยังไม่ตายเหรอนี่ไง
よかったと思う。
นี่ไงเอาคืนไปถอยมาถอยมา
援護ごめんなさい。
โอเค เซต้า เราจะตายแล้ว
当たっちゃった。
ฮ่าฮ่า มิสไซล์มันแบบติดตามได้ฮะแจ๋วเลย
テロメアが短くて老化が早いってこれで決める。なんだよそりゃ。
ใครมาอยู่ใกล้เรา มูลาฟาก้าเหรอ มองไม่เห็นชื่อโอ้ยจะตายแล้วเหลือหนึ่ง
当てる。あちゃー。真っ向勝負だというのか。
Perfect Strike มูลาฟาก้าจริงด้วย
倒します。敵キャッチだった。
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
当たれ。遅い。これで落ちたと思わないでください。
โอ้ยตายเลย เหลือ 30 วิ
人の命を大事にしない人とは。僕は誰とでも戦います。
เฮ้ย มาแค่ได้แค่2ฉากเหรอ
慌てるな。慌てたら負ける。
ここで決めないと。
そんな。
เอาไป
核を使います。
โอเค นิวเคลียร์ช่วยได้
まだだろう。まさか
เอ้ย จะหมด วู้เกือบ
勝ったのか。
やっぱ俺って不可能を可能に。
มัวมากเลยฉากนี้
無我夢中だったんですよ。
ฉากต่อไปครับเอากับใครดี ล็อกออนดีไหมล็อกออนดีอะ ยูนาเมสนะคู่หูเราจะเป็นใครครับท่านเกแฮมนะฮะ เจอกับพวก Double O นะ โอเค let's go ลุยเลย
どうしたらこの戦いを終わらせられるんだ。
โอ้3ตัวนะ ระวัง แต่พลังมันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวัง โอเค เสร็จไปหนึ่ง
こういう手も環境をありがとうございます。すみません。これを使う。真っ向勝負だというのか。
โอเค จรวดดีนะ มันรีโหลด มันติดตามอ่ะ โค้ง มีโค้งเข้าหาศัตรูได้เลย แจ๋ว มา ล็อกออน
あれが敵なのか。
นะฮะ ล็อกไปเลย เฮ้ย เอ้ย โอ๊ย โอ้โห มันบาเรียกัน ลงข้างล่างเดี๋ยว อุ้ย เอานิวเคลียร์ไป เฮ้ย ยังไม่ทันยิงเลย โอ้โห เสียของเลยเมื่อกี้ มากับใครวะ เอ็กเซียเหรอ
まさか僕の動きに合わせた。
อุ้ยอุ้ย
真っ向勝負だというのか。この下がってください。
ล็อกออนมาข้างหลังแล้ว โอ้ย เพื่อนทำอะไรอยู่
真っ向勝負だというのか。そして左から来た。当てる。
เพื่อนเราเหงาแล้ว มา โอ๊ย โดนมันก่อน เฮ้ย จังหวะนี้แหละ โอ๊ย โอ้โห เข้าไปเต็มปากมันเลย
装甲が自然に治っている。
中の機械部分もなのかな。
โอเคเอาสวนคืนได้
逃がさねえよ。
ร้อยมันนิ่งๆ
どうして人の話を聞いてくれない。
เดี๋ยวมึงโดนลงมาข้างล่างนี้
全員へ。
เร็วๆป้าโอ้โหโดนเต็มๆอ่ะโดนเต็มๆนี่โดนเต็มๆรถควบอ่ะ
真っ向勝負、自分を捨てて戦える者には。ごめんなさい。
โอเค เดี๋ยวเราเอา
ターン A でも持つのか。
โอ้ย เฮ้ยไม่เวลามันหมดเลยจังวะ
当てる。
このまま一気に決める。
撃ちます。
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
倒します。撃ちます。もらった。
โอ้โหโดนเต็มๆอีกแล้ว
まだだ。
โอเคเคแฮมช่วยเราไว้ฮะ
父さん、母さん。
มันใช้ไทม์ซ้ำด้วย
無我夢中だったんですよ。
โอเคถอยกลับไป ทอกกิสดีมะ ทอกกิสร่างสอง นะเอาเลย น่าจะเจอนั่นไง <laughs> เดี๋ยวต้องมีวิงมาแน่เลย
今は人々が争っている場合じゃないのに。
戦う相手に手心など加えるな。
やらせるか。
ไม่โดนอูเฟยมาจัดการกับอูเฟยก่อนโอ้ยเหี้ยโดนไอ้อะไรวะไอ้หนวดมังกรมันอะมันอยู่ไม่นิ่งเลยเว้ยเฮ้ย
次は背負っているお相手通りなら
เอามาอย่างนี้เสร็จเราครับมาเข้ามาใกล้ๆนี้ก็เสร็จเรา
環境を考えろ。当てる。撃ちます。下がってください。
โอเคอีกสักทีนึง
あんな爆発で生き延びられるわけない。環境をこっちがやられていたの。
โอเค คาทารุ การล็อกกันดั้ม
最大出力で
ตรงๆโอ้ยไม่โดน
玉切れを気にする必要はない。
เฮ้ยทำไมโทโรว่ามันรีบใช้ท่าจังวะ
僕は戦争をしのぐ平和を信じる。平和を望む心を信じる。行け。
โอ้ยโอ้ย เอ้ยหลบได้ ว้า
装甲が自然に治っている。隙を作って中の機械部分もなのかな。
โดนโอ้โดนเพื่อนเราเมื่อกี้
ごめん。
โอเค คือตัวนี้เวลามันยิง beam rifle เนี่ยมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะเอาเฮ้ยเซโรมาแล้ว
真っ向勝負だというのか。遅い。
โอเคถ้าเซโรมันยิงแบบนี้เราใช้ท่า อะไรได้อย่างนี้ไม่โอเค ต้องรอให้มันใช้ท่าแบบนั้น
倒します。
โอ้โดนโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ มีวิ่งเอ้ยเซโร่มา2ตัวเลยเหรอ บอสยังไม่มา
当たっちゃった。
โอเค ไป
起爆させます。
อย่างเงี้ยมันโดนแต่ผมไม่น่ารีบใช้เลยลองโดนตัวเองนะใช่ป่ะโดนป่ะนั่นไงโดน
落とした。
こちら世界国家元首
<laughs> ปล่อยเองโดนเอง
トレーズ・クシュリナーだ。
あれが目標？
มาแล้วเซ
私も参加させていただこう。
โร่กับ เพรส เมื่อกี้พวกร่างธรรมดาฮะ อุ๊ย ผมว่าผมจอดแล้วแหละฉากเนี้ย ฉากนี้แม่งยากจริง ไม่ค่อยผ่าน หรือว่าผมกากอะ <laughs> โอ้ย
その程度の力量ではこの加速についてこられるか。言ってくれる。
นี่
当てる、撃ちます。
遅い。
โอเค
エネルギーの消費が激しい。
จัดการตัวบอสอย่างเดียวเลยก็แล้วกัน โอ้ยตายเลย
同じ人間じゃないですか。
ฉากนี้ศัตรูมันเยอะด้วยอะนะมาตั้งกี่รอบ2 รอบ3 รอบอะ
黒歴史の再来は嫌ですよ。
ยากอยู่ฉากนี้ โอเคไว้เดี๋ยวค่อยแก้มือครับ
逃げるか進むか。